สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้นะครับก็ทดลองนะครับ การให้ปุ๋ยนะครับ โดยผ่านระบบน้ำนะครับติดตั้ง เวนจูรี่วาล์วนะครับ ติดตั้งเวนจูรี่วาล์วนะก็ถือว่า ได้ผลระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ามันอาจจะช้าสักนิดนึงนะครับ อาจจะช้าสักนิดนึงนะครับ เพราะว่า เราใช้ท่อตรงนี้นะครับ ขนาด1 นิ้วนะครับแต่ถ้าว่าตรงนี้นะขนาด2 นิ้วนะครับ หรือว่านิ้วครึ่งนะครับ นิ้วครึ่งก็น่าจะ ดูด ปุ๋ยได้เร็วขึ้นนะครับแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นการ ลองผิดลองถูกนะครับ ตอนนี้ก็ดูดน้ำไปนะครับ ก็ดูดไปประมาณ เศษหนึ่งส่วนห้าของถังนะครับ เศษหนึ่งส่วนห้าของถังนะครับ ลองเวนจูรี่วาล์วนะครับ6 โมงกว่าเลยนะครับ6 โมงกว่าแล้วทดลองเปิด ระบบน้ำนะครับเกือบ 100%นะครับ ก็อยู่ที่ กาวเส้นนะครับกาวซ้ายนะครับระบบซ้ายน้ำพุงกาวซ้ายนะครับ พอเปิด นะครับ มาดูความแรงของน้ำนะครับ ก็ถือว่ายังไม่มากนะครับ ยังไม่มาก นะ คืออนาคตข้างหน้าจะปรับเป็นสปริงเกอร์นะครับ ปรับเป็นระบบสปริงเกอร์นะครับนี่ตอนแรกที่ทำแบบนี้เพราะว่า โคเคยก็ปลูกข้าวโพดนะครับ ปลูกข้าวโพดก็เลยใช้น้ำพุงด้วยนะครับ ใช้น้ำพุงแต่ว่าพอตอนนี้ก็ไม่ได้ปลูกนะครับ ก็นี่แหละปลายซ้ายนะครับ นี่เป็น จุดเหล็กนะครับไส้เหล็ก ไส้เหล็กนี่เดี๋ยวว่าดูเลยปลายซ้ายนะ ระบบน้ำอยู่เป็นปลือนะครับปลายซ้าย นี่ก็ เปิดอยู่ประมาณสัก ชั่วโมงนึงได้แล้วนะครับ ชั่วโมงนึงได้แล้วนะครับ ก็จะปรับ ซ้ายไปให้ตรง ตรงกับต้นไม้โดยตรงนะครับแต่ถ้าว่า ระบบสายน้ำยศ หรือสปริงเกอร์นี่ น่าจะประหยัดน้ำได้ มากกว่านี้นะครับ ประหยัดน้ำได้มากกว่านี้ในตรงนี้ก็ ปลายซ้ายนี่เริ่มไม่ค่อยมีแรงนะครับไม่ค่อยมีแรงแต่ ก็มีไหลนะครับ มีไหลอยู่นะครับถ้าว่าขยับไปตรงโคน ก็จะได้พ้นนะครับ นี่ระยะ50 เมตรนะครับ50 เมตร สภาพก็โอเคอยู่นะครับ50 เมตรของซ้ายแหลกนะครับ ซ้ายแหลก ของฝั่งตะวันออกนะครับ นี่ปลายซ้ายสุด คือถ้าควบคุม ตอนนี้ประพันธ์ระบบเวนจูรี่มันก็จะอะไร แรงดันน้ำก็น้อยลงนะครับประพันธ์ระบบเวนจูรี่นะครับ ก็เราไม่ได้เพิ่มแรงดันน้ำนะครับ อันนี้นะครับ พอมันเข้าระบบเวนจูรี่นี่น้ำมันก็จะ ไหล ช้าลงนะครับ ไหลช้าลงนะครับนี่มาดูอีกฝั่งนึงครับ เส้นสุดท้ายของฝั่งตะวันออกนะครับ ส่วนนี้ก็ไม่ได้ติดตั้งระบบน้ำนะครับเพราะว่าหลักๆก็คือหนึ่งปลูก มันสำปะหลังกับอ้อยนะครับ อันที่จริงแล้วก็ทำมาถึงแล้วนะครับ ทำมาถึงแล้วพอดีตัดหญ้าถึงก็เลยหลือซ้ายออกนะครับ ตัดหญ้าหลือซ้ายออกนะครับ นี่มาเลยฝั่งนี้นะครับ มาเลยฝั่งนี้ น้ำถึงไหนนะครับ น้ำถึงปลายซ้ายไม้นะครับ ปลายซ้ายสุดท้าย ตรงนี้ ไม่ได้ดึงเส้นมันนะครับ ก็ยังคือว่าถึงนะครับถึงนะครับ ถึงนะพอดีวันก่อน มาแต่งซ้ายนะครับ แต่งซ้าย เพื่อไว้มันอยู่ตรงกับ ต้นมะพร้าวนะครับ อ๋อแต่ตอนนี้ยังขดอยู่เลยนะครับ ซ้ายแต่กด เป็นดีเลยนะครับ ต้องดึงให้เสมอเลยนะครับ ดึงให้เสมอเลย อาจจะต้องปรับอีกนิดนะครับตรงนี้ครับเนี่ยกดอยู่เลยนะครับ เพราะว่าอยากพอมันกด มันงอ มันน้ำก็เดินไม่เต็มที่พอมันปรับไปนิดนะครับ ก็เรียบร้อยเลยนะครับมันก็จะลดแรงลงพอสมควรนะครับ ลดแรงลงพอสมควร ตรงนี้ก็ถือว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ อันนี้ซ้ำลูนะครับอันนี้ซ้ำลู อันนี้มันก่อนเต้นอยู่เนี่ยนะครับ กระโดดไปส่งไม่ดีแต่ว่าไม่เพ่นะครับเต้นใช่นะครับ ซ้ายตรงนี้ ไม่โอเคสักเท่าไหร่นะครับซ้ายตรงนี้นะครับ แต่เดี๋ยวลองทดลอง ปิดระบบเวนจูรี่นะครับ ทดลองปิดระบบเวนจูรี่ นะ ว่ามันจะแรงเพิ่มขึ้นขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปปิด ระบบไปขึ้นนะครับ เปลี่ยนเป็น เปิดตรงนะครับ ไม่ผ่านระบบเวนจูรี่นะครับ ก็ต้องปิดนะครับ ปิดระบบน้ำข้าวนะครับ ปิดระบบน้ำข้าว ปิดว่าเวนจูรี่นะครับ แล้วปิดตาฝั่งนี้นะครับ ปิดตาฝั่งนี้ นี่นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า น้ำมันจะไหลแรงขึ้นกว่าเดิมไหมนะครับ แล้วว่าน้ำไหลแรงขึ้นกว่าเดิมไหม เห็นไหมครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวไปเลยเส้นสุดท้ายว่านะครับ แน่เส้นสุดท้ายว่า มันแรงระดับไหนนะครับ ซ้ายสุดท้ายนะครับ ซ้ายสุดท้ายของฝั่งตะวันออกนะครับ ไม่ พอดีเนี่ยหรอกอันนี้ก็ปัญหาของ ระบบใช้น้ำพุงก็คือเนี่ยครับเหลือง ของหญ้าด้วยนะครับ ถ้าหญ้ามาก อ๋อก็คงดีขึ้นนะครับ คงแรงดีขึ้น คงแรงดีขึ้นนะครับ แต่ซ้ายนี้มันซ้ำลูกนะครับ ซ้ำลูกก็เลย แรงดันหน่อยละนิดนะครับ แรงดันหน่อยละนิดนะครับถ้าซ่องลูกเลย คงจะ นั่น มากว่าเดิมนะครับ ซ้ำลูก ซ้ำลูก การออกมันมาขึ้นนะครับ ต้องตัดซ้ายไปเรื่อยๆนะครับดึงซ้ายมันก่อน ดับมันไม่ได้ดึงนะครับ ไม่ได้ดึงมันก็เลยพับนะครับ พับก็เลยมาไม่ถึงนะครับเดี๋ยวถ้าว่าดึงสุด ซ้ายแล้วมันฝืนนะครับมาแลกกันนะครับ ว่าปลายซ้ายนี่ มันสามารถ ถึงไหมนะครับ คำแล้วมือแล้วนะครับแรงไม่ค่อยเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับปลายซ้าย ก็ถือว่าถึงอยู่นะครับ เนี่ยครับ ปลายซ้ายแต่ถ้าว่าดึงให้ตึงตัวนี้ มันก็จะดีนะครับ นี่ก็ตั้งเรียบนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ตามแต่ว่าติดตามนะครับ ติดตามนะครับจะได้ผลยังไงนะเราก็ จะครบ1 ปีแล้วนะครับ เดือนมีนานี้ ก็ถือว่าครบ1 ปีสำหรับการ ขุด ปรับแต่งพื้นที่ตรงนี้นะครับปลายเดือนมีนานะครับ ปลายเดือนมีนาก็จะครบปีพอดีนะครับ ซึ่งเด็กโลกถ้าว่าเริ่มลงมือปลูกก็ถือว่าเป็นช่วงเดือน พฤษภานะครับก็ถือว่าปลูกได้เต็มที่นะครับทำรั้วทำไรทัดพฤษภานะครับ นี่มาดูเส้นนี้นะครับ เส้นแรกนะครับ เส้นแรกก็โอเคนะครับ เส้นแรกนี่จะยาวกว่าเผื่อนนะครับ เส้นแรกจะยาวกว่าเผื่อนนะครับ เห็นไหมครับ เส้นแรกนะครับ เพิ่มแรงนั้นอาจจะเพิ่ม ท่อเมนนะครับแล้วก็ ปั๊มไดโอนะครับ อาจจะเพิ่มขึ้นสัก อีกนิดนะครับ ช่วงนี้ต้องลดน้ำ ก็วันเป็นวันนะครับ วันเป็นวันนะ เมื่อวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่ผมก็ ลดตั้ง2 วันนะครับตั้งวันเสาร์ ตั้งวันอาทิตย์นะครับ ส่วนวันจันทร์ถึงศุกร์นี่ก็ จะฝากให้ โคเคยนะครับมาช่วยเปิด ระบบน้ำให้นะครับส่วนการใช้ปุ๋ยก็เป็นการทดลองวันนี้วันแรกนะครับ ทดลองวันนี้วันแรกนะ ก็ได้ผล ปันเปลือยก็คอยว่ากันนะครับ นี่เดี๋ยวรดน้ำมะนาวทางนี้นะครับ มะนาวนี่ โอเคนะครับเดี๋ยวรดมะนาวทางนี้นะครับ กลองก็ยังหมุนติ้ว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 อยู่นะครับ นี่ก็ถือว่าจะได้นะครับเดี๋ยวจะปิดเส้นนี้นะครับ หลบเส้นนี้เปิดเส้นทางขวานะครับ ตรงนี้เคยปลูกข้าวโพดนะครับ ก็ไม่ได้ปลูกต่อนะครับจริงๆแล้วว่าถ้าแรงนี้จะปลูกอีกที่น่าจะได้ผลนะครับหรือมาจะปลูกแตงนะครับเดี๋ยวรอรถไฟสักนิดนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ทำเลยนะครับผมก็ จะไปแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ติดตามกันต่อไปครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับผม